สวัสดีครับพวกเราโฟสกลับมาครั้งนะครับกับคลิป Battle Vanguard Overdress นั่นเองนะครับผม
ใช่แล้วเข้าสู่ยุคการเล่นแบบใหม่ วิธีการเล่นแบบใหม่แล้วก็ตัวละครแบบใหม่ ๆ กันนะครับ
ใช่แล้วขึ้นศักราชใหม่
ใช่ของ
Overdress นั่นเอง
ของ Vanguard
Vanguard ไทย
ไทยใช่ซึ่งของญี่ปุ่นมีมานานแล้ว
ใช่แล้วนะครับผมโอเคจะเป็นไงก็ไปดูกันเลย ระหว่าง Peter Sanctuary และ Dark State นั่นเองนะครับผม
Dark State ครับผมใช่แล้ว โอเค
Stand up Vanguard
Stand up อยู่แล้วครับ
เข้ามาเลยดันจิ
มาเลยโทยะ คิดว่าจะแน่แค่ไหนกันเชียว จั่วห้าเปลี่ยนการ์ดหนึ่งใบครับ
เปลี่ยนสอง
เปลี่ยนดีเปล่าวะ เมื่อกี้ดู เมื่อกี้เริ่มก่อนยัง
ยัง
อ๋อทอยเต่าก็ได้อะ
โอเค
เดี๋ยวเดียวพี่มากกว่าเริ่มก่อน ไปเลยแค่เริ่มมาก็ได้ห้าแล้ว
ห้า นี่ไงเอาไปแดก
ต้องเอาไปเลย เอาไปเลย ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
นี่เอาไปแดก stand เขาเดินจัว ทิ้งไล่
เฮ้ย ทิ้ง ride
อัศวินแห่งดาบสวรรค์ฟอร์ดจบ turn แค่นี้
เฮ้ย เดี๋ยวนี้ไม่ได้ ride จากมือแล้วเหรอครับเนี่ย
ไม่ได้จากมือแล้วครับ ระบบใหม่ครับ ride deck นั่นเองนะครับผม
เฮ้ย ไม่ทำให้สกูเกตอย่างเงี้ย
ใช่แล้ว
เอามั่งดิ ทิ้งมือหนึ่งใบ ride เป็นสตีฟจึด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 สตีฟ
สตีฟจืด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 สตีฟ
skill ตัวเริ่ม
is you and me and you and me
โดนอะไร ทับถ้าเป็นผู้เริ่มคนที่หลังจั่วหนึ่ง skill ตีฟลงช่อง van เอาการ์ดหนึ่งใบจาก soul ลงมาช่องข้างหลัง และ soul charge หนึ่ง อีเค ไปเลยลูกพ่อ
โนกาโดโรเตโตริกา
8,000 8,000โอ้ ได้เข้าไงล่ะ
ไหลหนึ่ง
ได้แล้ว ไม่มีผ่าน turn
สตอนโดโตโร
เนี่ยมันไกด์เก่งจริงๆ
ไหลเป็นหอกแห่งสวรรค์รูกส์ skill ของฟอร์สทำงานไม่โดนรูกส์ไหลทับโชว์เกต3 2ใบเปิด top call
เฮ้ยเฮ้ย
เว้ย <laughs> ขอหลังแว่น
เก่งจัด
คอ
เฮ้ยเฮ้ย
คอ
ใจเย็นดิ
โจมตีใส่ vanguard
ไม่ป้องกัน damage check draw trigger พลังให้
ให้
vanguard จั่วการ์ดหนึ่งใบ
เฮ้ยเผื่อได้ front โจมตีใส่
เฮ้ย
vanguard 15,000
15,000เหรอ ได้เข้าดิมา
ได้เช็คได้แล้ว critical trigger สมมติว่าให้
เฮ้ย
vanguard
damage check second check ไม่มี trigger
โจมตีใส่ rear guard
ไม่ป้องกัน
จบ turn
เอาละเด้อแค่เริ่มมาก็เริ่มเป็น3 dam แล้วแก้เกมไงเนี่ย
คมดาบของฉันอะแข็งแกร่งใช่ไหมล่ะโทยะดันจิ
คมดาบเหรอ ใช้ได้เลยนี่หว่าโทยะ ว่าแต่มึงกับกูรู้จักกันตอนไหนเนี่ย ทิ้ง ride เดียบลอสลองเกอร์แองเกอร์ลีซาร์ skill ลง van เอาการ์ดหนึ่งใบเข้า soul
รีซาร์โทเยอร์อันดู
undo คออะไรอ่ะ คอ ไปเลยลิซาร์ดเรียกการ์ดโจมตี vanguard
ไม่ป้องกัน damage check
เอาไปอีก 10,000ไม่
ป้องกัน over trigger เข้า
โอ้ trigger เข้าได้แล้ว draw trigger พลังให้ข้างนี้จั่วการ์ดหนึ่งใบ28,000 vanguard
No guard damage check
จบเพอแล้ว
final turn stand draw
เฮ้ ดราม่านะครับดราม่านะ
ตัวนี้
โดนะ
โดโบนะ
โบนะ
ทิ้ง PG เพื่อเป็นคอร์สในการ
เฮ้ย
ride คมดาบแห่งสวรรค์และยอดราชันบาสซิออน โชว์เกรด3 3 ใบจั่วการ์ด1ใบ
เฮ้ย เดี๋ยวจะเป็น final turn จริงๆ
ถอยที่เหลือลงมา คอ
เว้ย
battle ได้23,000โจมตีใส่ vanguard บาสซิออนบัตแถวหน้าที่เป็นเกรด3
23,000
20,000ไอ้ 2 2,000 2,000
โอ้ย 20,000เลย 25,000ป้องกัน
20,000โจมตีใส่ vanguard
20,000อย่างนั้นเหรอ คิดแป๊บ ข้างนี้เท่าไหร่อ่ะ
30,000
เว้ยเกรดสองมันบวกพลังแรงเหรอวะ
เกรด2มัน boost ได้แล้วบวก5,000 ถ้ามีเกรด3 3ใบ
เว้ยเอาเรื่อง เอาเรื่องเอาราว20,000เลยเหรอแว่นอ่ะ
20,000
งั้นเอานี่ไป over trigger การ์ด
over ลูกหนึ่งเข้า
ชิว 50,000 over trigger ลูก นึง
twin drive first check ได้แล้วเกรด2ได้มาทำไม second check critical trigger
อุ้ย
ส่งผลหมดให้บาสซิออนข้างนี้
เกือบตาย
42,000ขี้โจมตีใส่ vanguard
ขางเซนการ์โด
จบ turn
นี่น่ะเหรอ final turn จังเตรียมใจได้ ยอดเยี่ยมแต่ยังอ่อนหัด ทิ้งการ์ดหนึ่งใบในมือเพื่อทำการ ride เดฟลอส
ตึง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 
Violence Bruce อีกแค่นี้แหละ โง่ เอามือแปดตีก่อน ตี vanguard
กาดอ
ไปเลย Violence Boost 13,000สองไรเข้า
สองได้
twin drive first check front trigger ทางหน้าบวก10,000 second check ไม่มี20,000ตี vanguard
ชิบหาย ละ โนกาดอ
จบแล้ว
stand and draw
มันรอดจากการจับกุมไม่ได้ยังไง
เธอดูโซน่าไรโจการ์ดหนึ่งใบ เอาตัวนี้ยาโซ
เฮ้ย
บวกข้างนี้10,000คอ ให้รุกส์ใจเย็นๆ
Persona อะไรคืออะไรบอกเขาไหม
Persona ride คือการ ride ทับหน้าเหมือนกับ vanguard
ที่มีต้องมีสัญลักษณ์ด้วยใช่แล้วมีสัญลักษณ์ด้วย
ที่มีชื่อเดียวกัน เราต้องมีสัญลักษณ์นี้ด้วย
แต่จะทำให้แถว
เราจะได้จั่วหนึ่งและแถวหน้าจะได้บวก10,000 ตลอด
ใช่แล้ว
turn
โคตรเก่ง
skill ใบนี้ soul blast 2ใบบวก5,000 soul blast อีก2ใบบวกอีก 5,000 ไม่
เฮ้ยไม่ทันละครั้งเหรอ
turn ละครั้ง เอาละโจมตีสาย vanguard
เท่าไหร่
50,000
ฮะ ขออีกที
30,000 persona 40,000ยัดบวกหมื่นเป็น50,000
ไม่ประกัน damage check ไม่มี trigger
ให้บาสเซียนโจมตีสาย vanguard 30,000
30,000ป้องกัน 43,000 2 trigger เข้า
twin drive มันจบตรงนี้แหละโมมยาดันจิได้แล้วเกรด
มันยังไม่จบหรอก
3 second check เกรด3ชิบหายแล้ว skill ของบาสเซียนเมื่อได้เช็คเจอเกรด3สามารถทิ้งมือหนึ่งใบ stand rear guard หนึ่งตัวขึ้นมาได้แล้วบวก
โอ้ย
10,000โจมตีใส่ vanguard
เท่าไหร่มั่ง
23,000 33,000 43,000
อันนี้เท่าไหร่
15 persona 25ยัด35 45
damage check ได้แล้ว heal trigger บวกพลังให้ vanguard 10,000และพื้นฟู1 damage
โจมตีใส่ rear guard ข้างนี้
ไม่ป้องกัน
จบ turn
เอานะโทยะ
まだ何か。
永遠に燃え続けるなんてできねえんだよ。スタンドアンドドロー。
เข้า turn draw ขอทำการ persona ride ขอหน้าบวก10,000จากนั้นเมื่อเข้า ride phase อีกรอบได้แล้วอิกคิคังเซ Final Rush หรือภาษาไทยก็คือพลังบุกเชื่ออึดใจนะครับผม
จะได้ก็ต่อเมื่อเข้าช่วง ride phase นะครับผม
ใช่แล้วจะทำให้ rear guard และ vanguard มีเทคเพิ่มเติมคอ คอ คอ ไปเลย โจมตี vanguard 28,000เดี๋ยวนะ
โหนการ์ด
มือกี่ใบ
สองใบ
20,000โจมตี vanguard ไม่ boost
โหนการ์ดอ่ะ
20,000โจมตี vanguard
โหนการ์ดอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้กูแพ้เริ่มก่อน
อีก ได้กดแข่งเลยเหรอ
เปลี่ยนสองโจสอง
เปลี่ยนสี่
เฮ้ยมือเดิมเลยมือกูไม่มีเกรดสามเลย
ขี้โมอ่ะ
สัตว์
มือมันไม่มีเกียร์สามเลยมันก็กดเทคไม่ได้ไม่ใช่เหรอเอาดิ
Stand and draw ทิ้งมือ ride จบ turn
ขอเดิน draw ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่ง ride ทำการ ride สตีฟ skill เริ่มหลังโจหนึ่งเหมือนเดิมจากนั้น ride ช่อง van ขยับมา soul charge หนึ่ง
อะไรกัน
นี่แหละครับฟอร์รันเนอร์คอ 8,000โจมตี vanguard
โหนการ์ด
8,000โจมตี vanguard
การ์ด
14,000 vanguard
โหนการ์ด
ได้แล้วใครอ่ะผ่านแล้ว
ตอนโดโตโตโร ลูสนี่ไรโดโชว์เกมสามสองใบเปิด top ข้อ
เฮ้ยแล้วบอกโอ้
โอวาโทริกา คอ บังยาโทริอาตัก
เข้าไปเลยไปประกัน
ฮิริโตริกาบวกลูก10,000ฮิวหนึ่ง damage
damage check critical trigger บวกไล่ vanguard
โจมตีสาย vanguard
ป้องกัน
จบ turn
เอา turn stand and draw ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ ride vanguard ลิซาร์ด
กูเกลียดลายนี้
เอา rear guard หนึ่งใบเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ คอ vanguard โจมตี10,000
Intercept
16,000โจมตี vanguard
No guard
drive check ไม่มี trigger
damage check
18,000โจมตี vanguard
ป้องกัน
จบ turn แล้ว
Stand and draw ทิ้งมาหนึ่งใบ ride ดาบแห่งสวรรค์บาสเตียน
เว้ย
คอไล่เวลาแห่งการทลายสวรรค์มาถึงแล้ว
แปลกๆนะ
counter blast สองบวกตัวนี้5,000จั่วการ์ดสองใบ
มันมาเร็วจังวะเฮ้ย
คอ battle ได้
มาเลย
18,000เอ้ย20,000
ป้องกัน 25,000
นี่บวกเลย5,000จาก text order
เมื่อกี้ไม่ได้ใช้เลย
มีไม่ได้ใช้เลย20,000โจมตีใส่ vanguard
ไม่ป้องกัน
twin drive first check เกรดสามตายแล้ว second check
damage check ไม่มี trigger
ทิ้งมาหนึ่งใบจงกลับขึ้นมาอีกครั้งบวก10,000
เว้ย
15,000
ป้องกัน skill เมื่อเข้าช่อง guard counter blast shield บวก5,000
โจมตีใส่ vanguard
ไม่ป้องกัน damage check
จบ turn
เข้า turn stand and draw ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ ride ไวเดียบลอน Violence Boost ไปเลย18,000โจมตี Vanguard
ไม่ป้องกัน
19,000โจมตี Vanguard
ไม่ป้องกัน
Twin drive first check second check ไม่มี trigger
ไม่มี trigger
จบ turn ตีไม่เข้า
Stand and draw
เกือบเก่งละแต่ยังก่อน
ยี่ยาซอข้างนี้บวก10,000
เฮ้ย นี่แหละการเตรียมใจของนายโทยะ
โอ้ได้ว่าเขาคือโกด โคล
เฮ้ยเฮ้ย
โคล บังกาตานีอาตักเกอร์
เท่าไหร่
25,000
25,000ป้องกัน skill คาร์บาส23,000 28,000
บังกาตานีอาตักเกอร์
โดกาโด
twin drive first check ได้แล้วเกรด3 second check ได้แล้ว critical trigger คีย์ vanguard อะไรข้างนี้
Damage check heal trigger บวกพลังให้ Vanguard แต่ฟื้นฟูไม่ได้ บวก10,000 second check draw trigger บวกพลังให้ Vanguard จั่วการ์ดหนึ่งใบ
มันยังไม่จบเท่านี้หรอกทิ้งมือหนึ่งใบลุกบวก10,000
เข้ามาเลยโทยะ
โจมตีใส่ Vanguard
เท่าไหร่
21,000 31,000 33,000
ป้องกัน38,000
โจมตีใส่ rear guard
อีเค ขางเซนกาโดทิ้งมือหนึ่งไป
จบ turn
バスティオンのスキルでスタンド、もう一度ルクスでアタック。完全ガード。勝機は活路はどうすれば奴に勝てる。まだ何か。
เอาละนะ การเต็มใจของนายมีแค่นี้ก็แพ้แล้วรอ อีกกี่ครั้งเส้น
เฮ้ยไม่ได้กดถ่าย
เฮ้ย โสไม่ครบได้แล้ว final rush หัวล้อเหรอคอ skill soul charge ผ่านติดสถานะ final rush counter blast
ไอสัตว์เอ้ย มาโจโมจังวะ
บวก15,000ไปเลย15,000โจมตี Vanguard
กาโด
28,000โจมตี Vanguard
โนกาโด
อีเค19,000สกิดติดสถานะ final rush soul blast 5ใบตั้งแต่รายการแถวหน้า2ตัว โจมตี
โนกาโด
Twin drive first check second check heal trigger พลังข้างนี้ heal 1 damage
ไอ้เหี้ยไม่ใช่
ไปฝึกมาใหม่โทยะ
ไอ้เหี้ยก็จบแล้วกับคลิป Battle Vanguard แล้วผมเป็นฝั่งบรูซที่ชนะไปแล้วผม 2-0 เก่งมาก
ครับผม ใช่แล้ว เฮ้ย
วันนี้ไม่ใช่วันของกู
โอเคก็อันนี้ก็เป็นการเปิดศักราชใหม่ของ Vanguard นะครับเป็น Vanguard Overdress
ใช่แล้ว
ก็เข้าฉายในโรงที่ผ่านมาก็มีผู้คนเราไปดูมาใหม่แล้ว
ใช่แล้วนะครับผมก็
ใช่
กฎ mechanic ใหม่ก็จะเปลี่ยนจากเดิมมากนะครับผมไม่สามารถผสมกับภาค
ใช่
V ได้นะครับผมเป็น format ใหม่เป็น D Standard นั่นเองนะครับผม
ใช่ก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ที่เป็นตัว D อยู่ข้างๆใช่แล้วครับผมก็จะเล่นกันได้ได้กฎกติกาใหม่มี
ใช่ข้างๆนี้โอเค
ride line ใหม่ มี over trigger แล้วก็วิธีการเล่นที่แปลกใหม่
ใช่แล้ว ใช่แล้วแล้วก็เทคต่างๆก็จะแปลกใหม่ไปจากเดิมมากขึ้นนะครับผม
ครับผม ใช่แล้วใช่แล้ว
เล่นสนุกขึ้นนั่นเอง
ใช่แล้วนี่ขนาด
ทีดีไฟก็สนุกกันขนาดนี้
นี่ขนาดเล่นกันทีดียังสนุกขนาดนี้ ลองไปซื้อมาเล่น
BT มาจะสนุกขนาดไหน
ใช่ก็ลองไปซื้อมาเล่นได้หรือว่าลองซื้อ
ใช่แล้วนะผมเพียง 99 บาท
ใช่ ลองสามารถติดต่อซื้อสั่งซื้อได้ที่ร้าน Yellow Bee ครับผม
ใช่แล้วแล้วก็เสาร์นี้ก็ขอขอบคุณร้านเยลบีการเกมครับผมแล้วก็ สำหรับวันเสาร์นะครับผมเรามีแข่ง Vanguard Overdress ใน Discord Otsuuu เวลา 20:30 นนะครับผม
ใช่ และรวมถึงที่ร้าน
ก็
Yellow Bee ก็มีแข่งวันเสาร์เหมือนกันจะแข่งคนละเวลา
ใช่แล้วแต่แข่งตอนเช้านั่นเองนะครับผมก็มาเล่นกันได้มาลงสมัครได้เล่นกันได้
ใช่ ก็ลองมาแข่งกันได้ ใช่แล้ว ครับผม
โอเคครับผมเสาร์นี้ก็ไม่มีอะไรละ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพวกเราด้วยนะครับผม ชาว
See you next time tomorrow.
เย่ เจอกันใหม่คลิปหน้า
ไป